โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ได้ประกาศมาตรการเปิดโรงเรียน Sandbox Safety Zone in School ให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการปฏิบัติตามดังนี้ 1. การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนได้ประเมินตนเองตามแบบประเมิน TSC หรือ Thai Stop COVID Plus โดยกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน MOE COVID มีการวางแผนให้มีการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนสำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรในสถานศึกษา มีการติดเชื้อโควิด-19 หรือผลตรวจ ATK เป็นบวก รวมถึงมีแผนเผชิญเหตุ และมีความร่วมมือกับสถานพยาบาลในพื้นที่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด ควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียนอย่างเข้มข้น จัดให้มีพื้นที่จุดคัดกรองที่เหมาะสม กำกับดูแลและติดตามให้ครูและบุคลากรต้องได้รับวัคซีนครบโดส โดยครูและบุคลากรร้อยละ 95.35 ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 ร้อยละ 83.14 ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม และร้อยละ 1.16 ได้รับวัคซีนครบ 3 เข็ม รวมทั้งนักเรียนร้อยละ 92.39 ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และร้อยละ 91.64 ได้รับวัคซีนครบทั้ง 2 เข็ม จัดระบบให้มีการทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ small bubble และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน 2. แนวปฏิบัติระหว่างเปิดภาคเรียน 6 มาตรการหลัก DMHT RC ได้แก่ Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร Mask wearing ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน Hand washing ล้างมือบ่อยๆ การสัมผัสจุดเสี่ยง เช่น ราวบันได ลูกบิดประตู Testing ตรวจคัดกรองโดยวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ที่เข้ามาในโรงเรียนทุกคน Reducing ลดเวลา เลื่อนเวลา และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมร่วมกลุ่มเพื่อลดความแออัด Cleaning เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ทำความสะอาดห้องเรียนก่อนเข้าเรียน และหลังเลิกเรียนทุกวัน 6 มาตรการเสริม SSETCQ ได้แก่ Self Care ดูแลใส่ใจ ปฏิบัติตนมีวินัย รับผิดชอบตนเอง ปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเคร่งครัด Spoon ใช้ช้อนกลางของตนเองทุกครั้งเมื่อต้องกินอาหารร่วมกัน Eating กินอาหารปรุงสุกไทยชนะ ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน เช็ค สำรวจบุคคล นักเรียน กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง และ Quarantine กักกันตัวเอง 14 วัน เมื่อเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาแบบโรงเรียนไปกลับ ประกอบด้วย 1. ประเมินความพร้อมเปิดเรียนผ่านไทย Stop COVID Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน MOE COVID 2. จัดกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble 3. จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ 4. ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ตามเกณฑ์มาตรฐาน 5. ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน กรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และรถสาธารณะ 6. จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วยผลการประเมินไทยเซฟไทย ผลตรวจ ATK ภายใน 7 วัน หรือประวัติการรับวัคซีน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเมื่อเข้าออกโรงเรียน 7. จัด School Isolation แผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อม 1. ประเมินความพร้อมเปิดเรียนผ่านไทย Stop COVID Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน MOE COVID 2. จัดกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble โรงเรียนกำหนดปฏิทินให้นักเรียนมาโรงเรียนสลับเลขที่คู่และเลขที่คี่ เพื่อลดจำนวนนักเรียนไม่ให้เกิน 25 คนต่อห้องเรียน โดยนักเรียนนั่งเรียนอยู่กับที่ ไม่มีการเปลี่ยนย้ายห้องเรียนโดยไม่จำเป็น รวมถึงมีข้อกำหนดในการใช้สถานที่ต่างๆ ดังนี้ การเข้าแถวเคารพธงชาติ ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อย 1-2 เมตร ครูและนักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ลดระยะเวลาการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง และทำความสะอาดอุปกรณ์ของใช้ภายหลังการใช้งานทุกครั้ง ห้องเรียน ห้องพักครู ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร เปิดประตูหน้าต่างให้มีการระบายอากาศที่ดี มีเจลแอลกอฮอล์บริการประจำห้องเรียน และทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยงวันละ 2 ครั้ง ห้องสมุดจัดให้มีการเว้นระยะห่าง จำกัดคน และจำกัดเวลาในการเข้าใช้บริการห้องสมุด โรงยิม สนามกีฬา จำกัดจำนวนคน จำนวนเวลาในการเล่นกีฬา หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมประเภทแข่งขันเป็นทีม อุปกรณ์และเครื่องเล่นแต่ละชนิด ทำความสะอาดหลังเล่นทุกวัน ห้องประชุม หอประชุม ผู้เข้าใช้งานผ่านการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้องประชุม งดการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มภายในห้องประชุม เปิดประตูหน้าต่าง ให้มีการระบายอากาศอย่างเหมาะสม 3. จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ โดยทำความสะอาดและฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อสถานที่ประกอบอาหาร ภาชนะใส่อาหาร ตู้กดน้ำดื่ม และพื้นที่บริเวณนั่งรับประทานอาหาร จำหน่ายอาหารที่ปรุงสุกใหม่ สะอาด และให้ทางเลือกนักเรียนในการเตรียมอาหารกลางวันมาเอง 4. ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน ห้องพยาบาล จัดให้มีพื้นที่หรือห้องแยกอย่างชัดเจน ระหว่างนักเรียนป่วยจากอาการไข้หวัด กับนักเรียนป่วยจากสาเหตุอื่น ๆ มีครูหรือเจ้าหน้าที่ประจำเพื่อดูแลนักเรียน กำหนดแนวปฏิบัติการป้องกัน ห้องน้ำ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาด และน้ำยาฆ่าเชื้อ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง การจัดการขยะ จัดเตรียมถังขยะแบบมีฝาปิด และมีการคัดแยกลดปริมาณขยะตามหลัก 3R Reduce Reuse Recycle 5. ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน กรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และรถสาธารณะ โรงเรียนมีการประสานงานขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการเดินรถรับส่งนักเรียน ให้ทำความสะอาดจุดสัมผัสเสี่ยง ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ นักเรียนที่ใช้บริการต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บริการบนรถ 6. จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วยผลการประเมินไทยเซฟไทย ผลตรวจ ATK ภายใน 7 วัน หรือประวัติการรับวัคซีน 7. จัด School Isolation แผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อม โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ ดังนี้ การเฝ้าระวังก่อนการระบาด 1. ให้มีการตรวจสอบการลาป่วยของนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน หากพบว่ามีผู้ป่วยมากผิดปกติ ให้รายงานผู้อำนวยการทราบ เพื่อจะได้ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ทราบต่อไป 2. ให้มีการคัดกรองไข้บริเวณทางเข้าโรงเรียนทุกวัน หากพบว่ามีนักเรียนที่มีไข้จำนวนมากผิดปกติ ให้แจ้งครูงานอนามัยโรงเรียนทราบทันที 3. บันทึกรายชื่อและอาการของนักเรียนที่ป่วยอย่างเคร่งครัด 4. มีการทำความเข้าใจ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนในโรงเรียนอย่างทั่วถึง โดยงานอนามัยกำหนดปฏิทินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ระหว่างวันที่ 10 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ทั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์
กรณีพบผู้ติดเชื้อยืนยันในห้องเรียน 1 รายขึ้นไป ระดับสีเหลือง บุคลากรทุกคนปฏิบัติการตามมาตรการ 6 มาตรการหลัก DMHT RC และ 6 มาตรการเสริม SSET CQ อย่างเคร่งครัด ให้งานอนามัยทำการประเมิน THT ทุกวัน กรณีกลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ให้งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และกักตัวที่บ้านเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ 3 วัน เพื่อทำความสะอาดอย่างละเอียด ทำการสุ่มตรวจ Sentinel Surveillance 2 ครั้งต่อสัปดาห์
กรณีพบผู้ติดเชื้อยืนยันมากกว่า 1 ห้องเรียน ระดับสีส้ม กรณีเป็นกลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ให้งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และกักตัวที่บ้าน เพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ เพื่อทำความสะอาดเป็นเวลาอย่างน้อย 3 วัน กรณีพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน ระดับสีแดง กรณีเป็นกลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ให้งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และกักตัวที่บ้านเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ให้โรงเรียนพิจารณาการเปิดการเรียนแบบออนไซต์อย่างเข้มงวดตามมาตรการ TSC Plus พิจารณาการปิดโรงเรียนได้ ตามมติคณะกรรมการควบคุมการแพร่ระบาดของจังหวัดนครพนม ทำการสุ่มตรวจ Sentinel Surveillance ทุก 2 สัปดาห์ กรณีพบการแพร่ระบาดในชุมชนระดับสีแดงเข้ม ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน เฝ้าระวังอาการเสี่ยงทุกวันด้วยตนเอง Self Quarantine ทำการสุ่มตรวจ Sentinel Surveillance ทุก 2 สัปดาห์ ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อพบผู้ติดเชื้อหรือผู้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงในโรงเรียน 1. นำนักเรียนคนดังกล่าวเข้าห้องแยกกักตัวที่จัดเตรียมไว้ School Isolation ณ ห้องอนามัยชั้น 1 อาคารปาริชาติ 2. ครูหรือเจ้าหน้าที่อนามัยทำการซักถามอาการและประวัติการเดินทาง และดูบันทึกการเดินทางของนักเรียน 3. ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเข้าตรวจเบื้องต้น และนำนักเรียนเข้ารักษาในสถานพยาบาลต่อไป 4. ประสานครูที่ปรึกษานักเรียน เพื่อแจ้งข้อมูลต่อผู้ปกครอง 5. นำนักเรียนผู้สัมผัสผู้ป่วยแยกตัว ดังนี้ กลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง นำไปพื้นที่กักตัวบริเวณชั้น 1 ศูนย์กีฬา 36 และประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม เพื่อตรวจคัดกรอง ATK เบื้องต้น หากพบว่ามีผู้ติดเชื้อ นำส่งสถานพยาบาลเพื่อรักษาตัวต่อไป หากไม่พบการติดเชื้อ ประสานให้ผู้ปกครองมารับตัวเพื่อกักตัว สังเกตอาการที่บ้านพักเป็นเวลา 14 วัน กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ เช่น เพื่อนนักเรียนห้องอื่น ครูที่ปรึกษา แยกกักตัวที่อาคารกีฬาแสงสิงแก้ว นั่งรอตามจุดที่จัดเตรียมให้ หากพบว่ามีผู้ติดเชื้อ นำส่งสถานพยาบาลเพื่อรักษาตัวต่อไป หากไม่พบการติดเชื้อ ประสานให้ผู้ปกครองมารับตัว เพื่อกักตัวสังเกตอาการที่บ้านพักเป็นเวลา 14 วัน การกำกับติดตามและรายงานผล ผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทุกคนต้องกำกับติดตามสถานการณ์ และบริบทพื้นที่อย่างต่อเนื่อง กรณีพบผู้มีอาการเสี่ยงหรือป่วย ให้หัวหน้างานพยาบาลรีบแจ้งหน่วยงานทางสาธารณสุขที่รับผิดชอบทันที เพื่อความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียนปิยมหาราชาลัยทุกคน ขอขอบพระคุณในการรับชม สวัสดีค่ะ